สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะเป็นการเอารถมาจูนนะครับ ก็คือคันนี้จากรถผมที่ผมซื้อไว้ลงวิ่ง Track Day ของ HONDA นะครับ ก็จะลงวิ่งเล่นในกิจกรรมของHONDA CBR Trophy นะครับ ก็จะมีการปรับปรุงอะไรนิดหน่อยก็คือโอเคอะใส่กรองเปลือยเนาะใส่กรองใส่ปากแตรใส่แล้วก็ทดสเตอร์ แล้วทีนี้มันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขาแนะนำมาคือว่าลองมาจูนแฟลตกล่องดู เราก็เลยลองเลือกมาที่ร้าน นี่นะครับ Matune performance นะครับ ก็คืออยู่แถวนนทบุรี อยากลองดูว่ารถเดิมๆโดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะครับน็อตไม่แกะไม่ทำอะไรเลยแล้ว ถ้าจูนแล้วม้ามันจะขึ้นเท่าไหร่ระหว่างก่อนและหลังเดี๋ยวเราลองดูนะครับผม ครับก็อยู่กับร้าน Matune performance นะครับ กับพี่โชคนะครับ อันนี้เราก็พยายามที่จะไม่รบกวนกับพี่เขาเนาะ ก็เดี๋ยวถามไปถามไปพี่ครับ
ครับผม
ผมมีคำถามว่าผมเป็นมือใหม่ในการจูนรถ
ครับ
เอาคำถามพื้นฐานเลยว่าการจูนรถเนี่ย
ครับ
แมปไม่ แฟดกล่องเนี่ย
ครับ
ความจำเป็นสำคัญมากน้อยแค่ไหน
จำเป็นสำคัญมากน้อยแค่ไหนเอาเป็นว่าเข้าใจการจูนการ remap ก่อนเนาะ
ครับ
การจูนการ remap หลักๆเลยก็คือ ปรับให้เครื่องยนต์เผาไหม้ได้สมบูรณ์ที่สุดในสภาวะของเครื่องยนต์ที่ เป็นเดิมโรงงานแล้วเราใส่กรองอากาศเพิ่มใส่ปากแต่เพิ่มพวกนี้มันจะมีค่า flow อากาศที่ต่างจากของเดิมแม้แต่การเปลี่ยนกรองอย่างเดียว ก็อากาศเข้าเยอะน้ำมันก็ต้องมีปริมาณที่มันพอดีสัดส่วนเพื่อให้เครื่องยนต์เผาไหม้ได้สมบูรณ์ที่สุด
แล้วอย่างที่บอกว่า
ครับ
เปลี่ยนกรองเราก็ต้องมาจูนแต่ทีนี้เนี่ยตัวรถเนี่ยมันมีเรื่องของเซ็นเซอร์จับค่าอะไรของมันอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่ง มันจะ ไล่ถ้าอากาศมันเข้าเยอะกล่องมันจะสั่งจ่ายน้ำมันของมันเอง
ครับ ได้ประมาณหนึ่งครับ
ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นการจูนมันถือว่าเป็นผลเดียวกันไม่เรียกว่าคนละเรื่องกัน
ใช่ครับ คนละเรื่องกันครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นการ map กล่องก็คนละเรื่องกันกับที่กล่องมันคิดเอง
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วทีนี้การจูน แฟลตกล่องอย่างนี้เนี่ยพี่
ครับ
ถ้าในมุมมองของ tuner ว่าระหว่างรถเดิมสนิทเลยกับควรจะทำอะไรมาบ้างถึงจะต้องมาจูน
ครับ อ่ะ
เดิมสนิทเลยเนี่ยมาจูนดีไหมหรือไม่ดี
เดิมสิ น้อยๆก็มีการเปลี่ยนหรือว่ามีการ modify ท่อเสียมาจะไม่ว่าจะเป็นการผ่าหรือว่าการเปลี่ยนคอฟูทั้งเส้นเลยก็จะให้แรงม้าแรงบิดแล้วก็ performance ที่ดีกว่าท่อเดิมครับ
เพราะฉะนั้นควรจะทำอะไรมาบ้างหมายถึงว่าทำอะไรมาแล้วบ้างก็ถึงจะมาจูน
ครับน้อยๆก็เปลี่ยนท่อ
ซึ่งรถเดิมสนิทถ้ารถเดิมสนิทเลยแนะนำไหม
ครับ รถเดิมสนิทก็จะได้ในเรื่องperformance ในรอบต้นรอบกลางแต่ว่ารอบท้ายอาจจะก็ได้ดีกว่าของเดิมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เต็มที่เพราะว่ารอบจะมี limit การคายเสียอยู่
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นระหว่าง ก่อนจะมาจูนให้เลือกทำระหว่าง
ครับ
ID กับ I เสียทำอะไรก่อน
ทำท่อก่อนครับ
ทำไอเสียก่อน
ทำไอเสียก่อน
เพราะฉะนั้น ระบายไอเสียให้ได้ก่อนแล้ว
ใช่ครับ
ค่อยมาไล่ที่ ID
ใช่ครับ
ขอถามถึงมันต้องมีแหละมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียข้อเสียที่ควรระวังของการแฟดกล่องครับ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
อยู่ที่ tuner
อยู่ที่ tuner ครับ
ก็คือ
อยู่ที่ tuner การปรับจูนก็คือทำให้เครื่องยนต์เผาไหม้ได้สมบูรณ์ที่สุด
อ่ะฮะ
พอเครื่องยนต์มันเผาไหม้ได้สมบูรณ์ก็ทิ้งเขม่าในห้องเผาไหม้
ครับ
น้อยลงกว่าของเดิม
ครับ
ถ้าของเดิมมันน้ำมันหนามา ก็จะมีเขม่าติดตามใบวาล์วติดตามหัวลูกติดตามพวก บ่าวาล์วติดตามหัวเทียนพวกนี้มันจะ อายุงานมันจะสั้นลงหรือว่า performance มันจะได้ไม่เต็มที่พอมีการปรับจูนให้เครื่องยนต์มันเผาไหม้ได้สมบูรณ์
ครับ
performance มันมาเองครับแล้วก็หลักๆก็คือถ้ารถจะพังไม่พังส่วนใหญ่อยู่ที่การดูแลแล้วก็การขับขี่ของ user ซะมากกว่าครับ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วผมดูจากในเพจพี่ที่ว่าสับระเบิดปุ้งปังปุ้งปัง
ครับ
มันสามารถที่ทำให้ ปิดเปิดได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้คือจะให้สับปังก็คือปังเลยแต่ผมดูในคลิปบอกว่ามันไม่พังเนาะแต่ว่าใยแก้วมันจะพังก่อน
ไม่ได้ ใช่ครับ จริงๆมันไม่พังแต่ว่าผลในระยะยาวมีครับ
อ๋อ
ส่วนหนึ่งก็คือการ backfire มันเกิดจากมันก็คือการระเบิดนอกห้องเผาไหม้
ครับ
ส่วนหนึ่งมันจะออก
ครับ
เขม่าส่วนหนึ่งจะออก
อ่าฮะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งมันจะดันกลับ
อ๋อ
มันก็ก็มีความร้อนสะสมที่หลังใบวาล์ว
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
หลังใบวาล์ว หลังใบวาล์วแห้งเขม่าจับหลังใบวาล์วมีผล
เพราะฉะนั้นการระเบิดจากการสับ โดยตั้งใจกับคำว่าตั้งใจคือฉีดน้ำมันออก กับอันนึงที่เห็นเขาสับแล้วมันระเบิดกันเพราะฉะนั้นไอ้ที่มันปังออกเนี่ย
ครับ
ตั้งใจให้มันระเบิดทั้งนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าการ จูนเผาไหม้อย่างสมบูรณ์
ครับ
มันต้องไม่ระเบิด
ใช่ครับ
โอเคครับเราจูนเสร็จแล้วแฟดกล่องรีแมพเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์กราฟจากพี่โชคนะครับ
ครับ ก่อนจูนแรงม้าอยู่ที่ 32.1 ครับหลังจูนอยู่ที่ 37.6 torque เพิ่มจาก 21 เป็น 24 เส้นแดงเป็นค่า torque ครับเส้นเขียวเป็นค่าแรงม้าของเดิมอยู่ข้างล่างทั้งคู่เลยนะครับ ของเดิมที่เห็นตอนปั่นนัดแรกคือน้ำมันค่อนข้างบางน้ำมันค่อนข้างบาง AF ค่อนข้างบางเลย
น้ำมันบาง
อัตราส่วนใช่ครับ
ครับ
ก็อาจจะเป็นด้วยที่เราผ่าท่อที่มันโล่งขึ้นแล้วมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในตัวรถไม่ว่าจะเป็นตัวปัดแต่
ครับ
แล้วก็ท่อเสียน้ำมันบางก็ตอนนี้ ปรับค่า AF ให้อยู่ในย่านที่เผาไหม้ได้สมบูรณ์ที่สุดละก็ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นมาเป็น 30เพิ่มขึ้นมาก็ประมาณ5ตัว5ตัวเนาะ สังเกตว่าผมไม่ได้เปิดรอบเพิ่มครับมีแค่ปลด limit ที่ทางโรงงานเขา limit มาเรื่อง limit ความเร็วก็ปลด
กด
speed limit
speed limit จากเมื่อกี้ถ่ายไปมันเลย199ซึ่งมันก็จะ200กว่าถ้าหน้าไมค์มีแต่ไมค์มันขึ้นได้แค่เลขหนึ่งเลขเดียว
ใช่ครับ ครับ ก็ตัด
ก็คือจากเดิม180กว่าๆก็เป็น 200กว่าๆ
ครับ ประมาณนั้น
ประมาณ
ประมาณนั้นครับ
ทีนี้ เราหลีรอบไอหลีลิ้นช่วงปลายไหมครับ
เดิมๆโรงงานไม่ได้หลีลิ้นครับรุ่นนี้นะในสเปคโรงงานไม่มีการหลีลิ้น
อ่าฮะ
ครับ
โอเค ผมมีคำถามว่า 37.6 ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยในมุมมองของ
ครับ
พี่คิดว่ามันน่าจะไปได้อีกไหม
สำหรับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงของอุปกรณ์พวกท่อไอเสียหรือว่าทางเดินอากาศเท่านี้ครับได้เท่านี้เลย
ได้เท่านี้
ใช่ครับเต็ม limit ไปแล้ว
ถ้าจะทำให้มันขยับไปกว่านี้โดยที่ไม่เปิดเครื่องเลยทำได้ไหม
ทำได้ไหมค่อนข้างยากครับด้วยอุปกรณ์ของตัวรถมันก็มี limit ในการ มีค่า flow ของอากาศมีค่าการคายไอเสีย
ครับ
ที่มีข้อจำกัด
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ม้ามันมากกว่านี้ต้องผ่าเครื่องแล้วแหละ
ครับ อาจจะต้องมีการ test ท่อไอเสียหลายๆรุ่นหลายๆแบบเพราะว่าท่อไอเสีย
อ๋อต้องไปไล่ที่ท่ออีกทีหนึ่ง
ใช่ครับท่อไอเสียแล้วก็ทางเดินอากาศด้วย
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
โอเคได้ครับพี่ก็ โดยเฉลี่ยเอ้ยไม่สิโดยรวมถ้ามุมมองของผมก็พอใจในเรื่องของกราฟเพราะว่า
ครับ ครับ
มันก็ยกขึ้นมาทั้งคู่แล้วก็เห็นอย่างชัดเจนนะเนาะ
มันยกใช่ครับ มันยกทั้งเส้นครับมันต่างจากของเดิมตั้งแต่รอบเปิดคันเร่งรอบกลางนี่ยัง เร่งค่อนข้างห่างเลยครับแล้วก็รอบท้าย
ครับ
ค่อนข้างห่างเลย
โอเคเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปเปิดรอบปลายอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้ล็อกมาอยู่แล้ว
มันไม่ได้ล็อกมาแต่สังเกตว่าแรงม้าในช่วงท้ายยังไม่หมดครับยังไม่หมดแต่ก็ด้วย ไม่แน่ใจว่าวัสดุโรงงานเขา รับมาได้เท่าไหร่ตอนนี้มันรอบ14,000ที่หน้าไมค์ก็ผมว่าเป็นรอบค่อนข้างเยอะสำหรับรถ
ครับ
standard โรงงาน
รอบ14,000หน้าไมค์
ใช่ครับ
แต่ว่าmax torque กับ max power มันอยู่ที่หมื่นกับอีก
ตรงนี้มันเป็นตัวเลขของการ calibrate ระหว่าง ตัว dyno รอบเครื่องยนต์กับ
อ่า
dyno มันอาจจะไม่ตรงกันเบสเท่าไหร่
ครับ อ่าฮะ
ครับ
อ๋อ
ประมาณนั้นครับหลักๆคือเราดูค่า AF อัตราส่วนผสมระหว่างน้ำมันกับอากาศแล้วก็กราฟที่เปลี่ยนแปลง
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับก็คือว่า
อย่างนั้นจะมากกว่า ครับ
ผมจะพูดแบบนี้ถูกไหมพี่ว่า
ครับ
ตัวเลข อย่าเพิ่งไปสนใจมันไม่สนใจแหละแต่ว่าให้ดูกราฟเป็นหลักว่าความแตกต่างของกราฟก่อนและหลังมันเป็นยังไง
ครับ ใช่ครับ
ส่วนเรื่องตัวเลขเนี่ยบางทีเราไปอิงกับตัวเลขมากมันก็ทำให้เราจิตตกได้
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
โอเคเนาะพี่เนาะขอบคุณมากพี่สำหรับผลงานก็
ครับผม
ฝากสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ Matune Performance แถวนนทบุรีติดต่อได้ตามเพจเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
หลังจากที่ เอารถไปแฟดกล่องไปแล้วแล้ว ก็แรงม้าก็อย่างที่เห็นนะครับแต่ที่นี่เนี่ย มันมีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้พูด ก็คือว่า ผมไม่ได้บอกเขาว่ากลุ่มผมนี่มี CBR 250RR อีก2คัน และมีอีก1คันที่เป็นปีเดียวกันนะครับ ใหม่เหมือนกัน แต่งกองเหมือนกันนะครับท่อ โล่งเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า โปรแกรมที่แฟดลงไปเนี่ย ก็เอาตามเหตุผลจริงนะผมไม่ได้อวยว่า ถ้าดีก็คือดีหรือไม่ดีก็คุณผู้ชมก็พิจารณาเอาแล้วกันแต่คือนี่คือหลักฐานจริงนะครับไม่มีการว่า ไปแฟดคืนหรือยังไงนะครับก็คือเราดูกันที่ โปรแกรมล้วนๆนะครับว่าแฟดระหว่างรถที่โปรแกรมเดิมจากโรงงานกับเปลี่ยนโปรแกรมมาแล้วแรงม้าจะต่างกันจริงๆเนี่ยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปวัดกันอีกที ก็ตอนนี้อยู่ที่เดโนของช่างก่อนะครับ อยู่ที่สารคาม ก็ วัดกันจาๆนี่แหละว่า ไอ้คันของผมเนี่ย กับคันของเพื่อนเนี่ย คือสเปคเดียวกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันมีกองมีปากแตรมีท่อโล่งเหมือนกันนะครับต่างกันแค่สเตอร์ของผมเบอร์43อันนี้เบอร์41นะครับ ลองดูว่าหลังจากแฟดกล่องมาแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวอันนี้วิเคราะห์กราฟตามความเห็นของช่างกอนะครับก็คือว่าลองเทียบพี่ สองคันระหว่างคันที่บอกว่าเดิมกับคันที่บอกว่าแต่งต่างกันไหมพี่
ต่างกันช่วงท้าย ต่างกันช่วงท้ายตามกราฟเลย ตั้งแต่รอบหมื่น
เอางี้พี่เดี๋ยวพี่เชิญหน้าจอ
ถ้าหมื่นพันไปแล้วรถคันนี้มัน
กราฟหน่อย
รถไอ้คันเนี้ยตั้งแต่หมื่นพันไปเหมือนกราฟเลย ถ้าภาษารถซิ่งคือรถมันวีดกว่า หมายถึงแรงม้าแรงบิดมันสัมผัสได้ว่ามันดีกว่า
คันนี้ใช่ไหม
feeling ก็ใช่แรงม้าก็ใช่
ดูจากตรงไหนพี่ถ้าชี้
ดูจากเส้นเขียวๆเส้นเขียวมันยกสูงนี่ตั้งแต่ที่เราลูกศรเราชี้เลยเส้นสีเขียวมันยกตัวสูงขึ้นมากกว่าทั้งเส้นสีแดงด้วยเส้นสีแดงคือแรงบิดเส้นสีเขียวคือแรงม้า
เส้นสีเขียว ครับ
ต่างกันแบบเห็น
อันนี้คือเส้นสีเขียวเข้มคือคันนี้
สีเขียวเข้มคือคันก่อนหน้า
ไอ้เส้นข้างล่างคือคันก่อนหน้านี้คือคันเดิม
ครับ ครับถ้าสีเขียวอ่อนตัวนี้สว่างสว่างจะเป็นของคันนี้ มีรอบเครื่องยนต์ที่ต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าแรงม้าแรงบิดตั้งแต่รอบหมื่นพันขึ้นไปเนี่ยคันนี้เหนือกว่า อาจจะด้วยน้ำมันพอหรืออะไรต่างๆแต่ว่าสองคันนี้มันคนละเบอร์คนสเตอร์มันคนละเบอร์แล้วก็ภายใต้รถเดิมเหมือนกันถ้าเป็นภาษารถไล่ก็คือแบบไล่ข้าง ไล่ข้างเลยแบบอย่างเงี้ยถ้าเบอร์สเตอร์มันค่อมกันมากอ่ะม้ามันก็หายเหมือนกันครับสเตอร์มันต่างกันมากเลยสามฟัน
เพราะฉะนั้นที่ผม
ถ้าสเตอร์ที่สเตอร์เดียวกันอาจจะต่างกันมากกว่านี้เยอะเลย
อ๋อ ถ้าผมเอาสเตอร์มาใส่หมายถึงสเตอร์เบอร์41เดิมเหมือนกันทั้งคู่
อ่า ครับ
กราฟมันจะต่างกันกว่านี้เยอะ
มีโอกาสที่จะต่างเพราะว่าผมปั่นเมื่อกี้รู้สึกว่ามันหนักอยู่คันนี้
อ่า
หนักกว่าคันนั้น feeling หมายถึง feeling มันออกหนักๆหมายความว่าสเตอร์มันอาจจะหนักไป
อ่า ซึ่งถ้าเอาสเตอร์เดิมมาใส่เบอร์11 เบอร์4
นี่ถ้าเอาขี่จริงๆนี่ถ้าออกโค้งถ้านักขับไม่เลี้ยงคันเร่งไม่รอบไม่12,000นี่สองคันนี้ขี่ไม่ต่างกันเลย
เพราะฉะนั้นรอบต้องถึง
เพราะฉะนั้นถ้าขี่สองคันนี้ถ้าขี่ต้องขี่เกินรอบ12,000คันนี้ถึงจะเห็นผลว่าคันนี้แรงกว่า
อ๋อต้องดูเนาะ
ถ้าออกแบงค์8-9 พัน8-9 พันเนี่ยขี่ไม่หนีกันเนี่ย
เพราะว่าแรงม้ามันทับเส้นทับกันอยู่นะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่มันทับกันอยู่
แล้วทีนี้ที่บอกว่าพอเอาสเตอร์เบอร์41มาใส่คันนี้กราฟมันจะดีขึ้นหรือเล็กลง
ถ้าตามความประสบการณ์ผมแนวโน้มจะดีขึ้น
ถ้าเอาสเตอร์เบอร์เดิม41มาใส่
ใช่ไอแอนนี่อาจจะหายไปเลย
มันน่าจะชูดขึ้นเลย
ใช่มันน่าจะชูดขึ้นเลยถ้าเทียบกันคันนี้ก็จะดีกว่าแล้วเพราะถ้าคันนี้สเตอร์ใหญ่กว่าแล้วม้าเยอะกว่า
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าคันนี้มาเยอะกว่าตัวหนึ่ง
ครับ ม้าเยอะกว่าตัวนึง
ถ้าดูจากตัวเลขเฉยๆนะไม่จะมากจะน้อยช่างมันดูแค่ตัวเลขว่าม้ามันเยอะกว่า
ครับ
ถ้าฉะนั้นถ้าผมเอาสเตอร์ที่มัน เล็กลงมันก็จะมีแรงปั่นมากกว่าแสดงว่าต้องแรงขึ้น
เล็กลง มันอาจจะรอรอบขึ้นกว่านี้ในช่วงที่มันไม่มีกำลัง เนี่ยตั้งแต่หมื่นพันลงมา
ครับ
มันอาจจะเสียกำลังไป
อ่าโอเค
มันอาจจะเสียกำลังไป
ได้ มีข้อแนะนำสำหรับ
ก็ไล่สเตอร์เลยพี่ไล่ข้างแต่ผมคิดว่าหม้อกรองเดิมหรือเปล่ามันแอนอย่างเงี้ย
ไล่สเตอร์ อันนี้เปลี่ยนกรองแล้วพี่เป็นกรอง BMC แล้วก็มีปากแต่
แต่อารมณ์อย่างเงี้ยเหมือนมันกองมันตันอะกองมันแบบมันกินไม่ได้เต็มที่อะ มาถึงตามประสบการณ์ผมเดานะว่าผมไม่ได้แก่ผมไม่เป็นคนทำ
อ๋อ อ่า
ครับ
แล้วทีนี้
ถ้าเป็นผมผมจะเติมเรือนไล่ระบบอากาศเข้าไล่ปากแต่ใหม่ ไล่ทางเดินในดีใหม่เปลี่ยนทรงปากแต่ใหม่อาจจะยาวขึ้นเป็นกลวยขึ้นเพื่อแก้อาการตรงเนี้ยตรงหลุมเนี้ย เนี่ยตรงหลุมเนี้ยครับ
ครับครับ
ก็คือ ทางเดินในดีต้องยาวขึ้นกว่านี้เพื่อจะแก้หลุมนี้แต่พอเราแก้มาแล้วต้องดูว่าท้ายมันหายหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้ามันหายเราอาจจะต้องเปลี่ยน diameter อะไรเงี้ยต้องค่อยๆไล่
อืม
ต้องค่อยๆไล่แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย
เพราะฉะนั้น ครับ
ผมเพิ่มขนาดเรือนเลยเพื่อจะแก้หลุมนี้ กับความยาวไอดีอาจจะทรงปากแต่เปลี่ยนทรงปากแต่ไล่ปากแต่อย่างนี้ดีกว่าเนี่ยมันจะหายเลยหลุมเนี่ยไอ้หลุมที่มันแอนเนี่ยมันจะหายเลย
อืม เพราะฉะนั้น พี่มองว่า
อย่าดูถูกไล่ข้างโหได้เยอะ
อ่า
เนี่ยพวกที่ผมบอกไปเมื่อกี้ได้เยอะมากได้เยอะมาก
อ่า
ได้เยอะมาก
โปรแกรมมันแตกต่างกันอยู่ใช่ไหม
โปรแกรมต่างๆครับต่างอยู่
ต่างกันอยู่ใช่ไหมคือพี่ตอนที่วัดตอนที่ปั่นพี่รู้สึก
ที่สัมผัสได้เลยคือ เพราะอันนี้เราไม่ดูไม่มีเอฟนะว่าที่ feeling กับกราฟเนี่ยช่วงหมื่นพันไปอันนี้ชูดดีกว่า
วัด ก็คือพี่รู้สึกได้ว่าโอเคอันเนี้ยมันต่างจากคันที่เดิมที่บอกว่าเดิมเพราะฉะนั้น
ใช่ถูก ใช่ครับแต่ต้นไม่ต่าง
แต่ต้นไม่ต่างเลย
ต้นไม่ต่างเลย
โอเคก็หลักฐานเชิงประจักษ์เนาะดูจากกราฟนะครับก็ต้นไม่ต่างแต่ว่าปลายคันนี้จะปลายเดินดีกว่าซึ่งผมไม่รู้ว่าเดินที่ปลายมันเดินดีกว่าที่โปรแกรมหรือเดินดีกว่าที่สเตอร์
ที่สเตอร์ใช่ต้องไปแยก
ก็ยังไม่รู้เพราะว่ามันเหลืออันเดียวที่มันต่างกัน
ที่มันต่างกัน
ที่มันต่างกันแค่อันเดียวเลยเพราะฉะนั้นก็
ใช่ครับ
เอาเป็นให้เป็นเขาเรียกอะไร เอาไว้ให้คนดูคิดว่าผมก็ไม่ได้อยากจะ discredit หรืออะไรคนจูนอะไรทั้งนั้นผมแค่ว่าทำมาที่เดิมแล้วผมไม่บอกว่าผมมีคันหนึ่งที่เดิมผมมาเทียบกันจะ
ไม่จริงๆแล้วคนจูนเขาก็จูนตาม อย่างผมก็พูดในฐานะคนจูนผมก็จะจูนตามที่สถานะรถนั้นๆที่เราเตรียมไป
ครับ มันเป็นอย่างนั้นใช่ครับ ครับ
ครับที่เราเตรียมไป
เราก็เข้าใจคือเราไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีไม่ได้เราไม่ว่าอะไรทั้งนั้นนะครับขอให้เข้าใจกัน
สเตอร์หนักสมมติสองคันเนี้ย เอาคันเดียวกันก็ได้สเตอร์41กับ43เนี่ย ในคันเดียวกันอย่างเงี้ยตอนนี้มันเป็น43ใช่ไหมครับโอกาสถ้าเราวัดน้ำมันเนี่ยน้ำมันจะฟ้องออกมาเนี่ยว่าน้ำมันบางกว่าสเตอร์เบอร์41แน่นอน
ครับ เพราะรอบมันต่ำกว่า
เพราะฉะนั้นถ้าพี่ใส่เบอร์นี้จูนเนี่ยถ้าพี่ใส่เบอร์นี้จูนอยู่ คนจูนก็จะเพิ่มน้ำมันได้ แต่ถ้าเป็นพี่ใส่สเตอร์เบอร์นั้นมีแนวโน้มอาจจะลดน้ำมันนี่เลยเพราะฉะนั้นสเตอร์มีผลมากครับในการจูน
เพราะฉะนั้น
มีผล
feeling บน dyno กับ feeling ในสนามค่อยว่ากันเพราะฉะนั้นในสนามนี้พกสเตอร์ไป3เบอร์ไปไล่กันหน้าสนามนะครับ
ใช่ ต้องไปไล่หน้าสนาม
ไล่กันหน้าสนามเพราะว่า เราจูนไปแล้วกลางๆประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับพี่กอสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ